สวัสดีค่ะท่านผู้ชมกลับมาพบกับรายการดุลยภาพบำบัดอีกครั้งกับดิฉันแพทย์หญิงดังใจสุวรรณกิตติ รายการนี้จะทำให้ท่านผู้ชมได้นำไปปรับใช้กับท่านผู้ชมนะคะแล้วก็คนที่ใกล้ชิดกับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะโดยแต่ละสัปดาห์เราได้เชิญแพทย์ผู้เชี่ยวชาญและผู้ผ่านประสบการณ์โดยวิธีการรักษาด้วยวิธีดุลยภาพบำบัดมาร่วมแลกเปลี่ยนประสบการณ์ให้ท่านผู้ชมได้นำไปปรับใช้ให้เหมาะสมยิ่งขึ้นนะคะค่ะวันนี้ในช่วงแรกเราได้รับเกียรติจากครอบครัว ก่อเกียรติมานะนะคะซึ่งเป็นผู้ผ่านประสบการณ์ด้วยวิธีการรักษา วิธีดุลยภาพบำบัดนะคะแล้วก็แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านดุลยภาพบำบัดอีกหนึ่งท่านนะคะจะมาร่วมอธิบายนะคะว่าโครงสร้างที่เสียสมดุลไป มีส่วนเกี่ยวข้องกับโรคหรืออาการต่างๆที่เกิดขึ้นได้ยังไงนะคะ ท่านได้แก่นายแพทย์ถาวรกาสมสันนะคะไปพบกับท่านเหล่านั้นเลยนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะ ก็อันดับแรกนะคะขอเรียนถาม คุณสุดคนึงนะคะคุณแม่นะคะว่ามารู้จักดุลยภาพบำบัดได้ยังไงคะ
เริ่มต้นที่รู้จักก็คือทางโรงเรียนสยามสามไตอะค่ะ
ค่ะ
ได้ขอได้เชิญคุณอาจารย์หมอระดาวันเข้าไปเพื่อ
ค่ะ
ถ่ายทอดความรู้ให้กับพวกเราอะนะคะ
ค่ะ
ก็ได้เข้าคอร์สที่ได้ได้เข้าไปฟังนั้นก็คือเต็มวันเลยค่ะก็เลยได้ทราบในเรื่องของการ
ค่ะ ค่ะ
ดุลยภาพบำบัด
อืมค่ะอันนั้นก็เลยเป็นจุดแรกเริ่มนะคะที่ทำให้คุณแม่นะคะรู้จักว่าดุลยภาพบำบัดมันเป็นคืออะไรนะคะเราจะเกี่ยวข้องได้ยังไงนะคะแล้วอะไรที่ทำให้คุณแม่คิดว่า
คืออะไร ค่ะ ค่ะ
จะต้องเอาดุลยภาพบำบัดมาร่วมรักษาคะ
คือตอนแรกที่ไปฟังเนี่ยก็ก็ยังสองจิตสองใจนะคะไม่ได้คิดว่าจะไปเพราะว่าค่อนข้างไกลเหมือนกันจากบ้าน
ค่ะ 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 ค่ะ
แต่เหตุหนึ่งที่ตัดสินใจไปแล้วก็ไปอย่างเร็วเลยก็คือว่า
ค่ะ
ลูกชายคนเล็กน้องน้องมักอะนะคะ
ค่ะ ค่ะ
คือมีอาการการกัดฟันอย่างค่อนข้างรุนแรงมากเวลานอนคือคือกัดเสียงดังจนกระทั่งเราตื่นเลยอะค่ะ
ค่ะ อืมค่ะ
แล้วก็ประกอบกับว่าเพื่อนๆก็คือผู้ปกครองในโรงเรียนเนี่ยเขาพาลูกไปแล้วปรากฏว่าอาการดีขึ้น
ค่ะ ค่ะ
เราก็เลยอืมมันก็เป็นทางเลือกที่น่าสนใจนะเพราะว่าเพราะว่าเราพยายามที่จะหาวิธีวิธีอื่นในการรักษา
ค่ะ
ซึ่งซึ่งก็พบว่าเพื่อนที่เป็นทันตะก็บอกว่าคงต้องใส่ใส่เหล็ก ครอบฟันซึ่ง ค่อนข้างน่ากลัวน่ากลัวทีเดียวก็เลยตัดสินใจพาทั้งครอบครัวไปค่ะ
รู้สึก ค่ะ ค่ะ ค่ะอืมอันนั้นเป็นจุดแรกเริ่ม
จุดแรกเริ่มค่ะ
นะคะแล้วตัวคุณแม่เองล่ะคะ สุดท้ายทำไมถึงตัดสินใจเข้ามารักษาโดยวิธีดุลยภาพบำบัดคะ
ก็ตัวเองเนี่ยก็คือตั้งแต่ท้องลูกคนเล็กจนกระทั่งคลอดเนี่ยคือมีอาการปวดหลังปวดมากๆมากๆถึงขนาดบางทีไม่ได้นอนเลยทั้งคืน
ค่ะ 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 อืม ค่ะ
แล้วก็ก็ทำการรักษาด้วยอะไรไปหลายวิธีนะคะก็ไม่ค่อยดีขึ้นเท่าไหร่ก็คือดีขึ้นแต่ว่าไม่ไม่ไม่หายทีเดียวก็เลยตัดสินใจมาที่นี่ก็ทำไปได้ประมาณสัก
ค่ะ ค่ะ
สี่ห้าครั้งอาการก็ก็แทบจะบอกว่าปกติเลยอะค่ะ
อืม ค่ะ
ค่ะ
ก็คือเรื่องปวดหลังเรื้อรังนะคะที่เป็นมานานตั้งแต่ช่วงท้อง
ใช่ค่ะ ค่ะก็เป็นประมาณแปดเก้าปีได้แล้วค่ะ
นะคะ ค่ะ เอ่อ คุณหมอคะ การปวดหลังเนี่ยกับคนท้องเนี่ยจริงๆมันมีส่วน ทำให้เสียโครงสร้างยังไงคะในช่วงช่วงท้องเนี่ยค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
คืออันอันอันดับแรกต้องเข้าใจก่อนนะครับ
ค่ะ
ว่าโครงสร้างมนุษย์เราเนี่ย
ค่ะ
ถูกออกแบบมาให้มีความสมดุล
อืม
แล้วก็จะมีส่วนโค้งของกระดูกสันหลังทานโทษนะครับอย่างตั้งแต่คอก็จะโค้งแอนไปข้างหน้า
ค่ะ
ที่หลังก็จะโค้งไปข้างหลังและก็ที่เอวก็จะแอนไปข้างหน้านิดหนึ่ง
อืม
อันนี้เป็นเป็นมาตรฐานของร่างกายมนุษย์
ค่ะ
ทีนี้ ในเวลาท้องเนี่ยนะครับถ้าเราไม่รู้จักระวังตัวไม่รู้จักรักษาความสมดุลเนี่ยน้ำหนักของครรภ์นะครับก็จะดันให้ท้องยื่นไปข้างหน้าหลังก็จะเอนมาก
ค่ะ อืม
การเอนอาการปวดนั้นเกิดขึ้นจากการเกร็งของกล้ามเนื้อและเยื่อพังผืดที่อยู่รอบๆกระดูกสันหืลังนะครับพอเกร็งมากเข้าก็เลือดก็ไปเลี้ยงตรงนั้นไม่สะดวก
อ ม อืม
ที่ไหนขาดเลือดที่นั่นจะปวด นะครับก็จะเกิดอาการปวดหลังขึ้นได้นะครับนี้ทำไมเวลาคลอดแล้วทำไมถึงเป็นอีกก็เพราะว่าร่างกายนั้นไม่ได้รับการแก้ไขให้สมดุล
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ อ๋อ จริงๆ เรียกว่าสรุปง่ายๆเนี่ยก็คือคุณหมอถาวรเนี่ยกำลังบอกว่าเหมือน สมมุติเราเอาลูกตุ้มหนักๆใช่ไหมคะไปถ่วงไว้ที่ท้องด้านหน้าง่ายๆเลยนะคะท่านผู้ชมอาจจะไปลองลองลองสมมุติทำเองก็ได้ที่บ้านเผื่ออยากรู้ว่าเป็นยังไงนะคะเอาอะไรหนักๆหรือว่ากระเป๋าก็ได้กระเป๋าที่คาดเอวหนักๆนะคะก็จะลักษณะคล้ายๆกับคนท้องนะคะก็คือมีน้ำหนักถ่วงมาข้างหน้ากล้ามเนื้อด้านหลังก็จะมีการเกร็งใช่ไหมคะ
ใช่มาถ่วงข้างหน้า ใช่ครับเพราะว่าหลังมันจะแอนไปข้างหน้า
ค่ะ ค่ะ
แต่พอพอแล้วร่างกายมันจะปรับโดยอัตโนมัติก็คือ
ค่ะ
พอเอวแอน
ค่ะ
ข้างบนมันก็จะงุ้มรับเพื่อให้เราไม่ล้ม
อ่าใช่แล้วก็บ่าก็จะเจ็บด้วย
พอพอทั้งบนงุ้มรับปุ๊บคอมันก็จะต้องแอนขึ้นเพื่อให้ส่วนโค้งเนี่ยมันมันมันรับกันพอดีใช่
ค่ะ เรียกว่าไป ไปต่อต่อกันเลย
คือร่างกายพยายามรักษาสมดุลของตัวเองตลอด
ค่ะ
อ
เวลา
ค่ะ
ืม
นี่ถ้าเราทำอะไรผิดไปส่วนหนึ่งมันจะกระทบส่วนอื่นไปหมด
ค่ะ ค่ะ
อืม
เรียกว่ามองที่ส่วนเดียวไม่ได้เลย
ไม่ได้เลยครับต้องดูร่างกายต้องดูให้ครบทั้งหมด
ค่ะ ค่ะอืมแล้วน้องนินนี่ล่ะคะ
นี่นี่เนี่ยคือคุณครูที่โรงเรียนนะคะเขามีการตรวจเขาพบว่าโครงสร้างเขาเนี่ยเป็นตัว
ค่ะ
S เลยนะคะข้างหลัง
ครับ
ค่ะ
แทบแทบจะแบบอย่างเงี้ยลงมาแล้วก็เป็น S เลยอะค่ะ
อ๋อ ค่ะ โอ้คุณครูที่โรงเรียนสยามสามไตรนะคะตรวจโครงสร้างเองเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
ก็ก็เลยพาน้องไปเพื่อที่จะในในหมายถึงระยะยาวเนี่ยเมื่อเขาโตขึ้นเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เขาจะได้มีร่างกายที่เป็นสมดุล
ค่ะ
แต่แต่ผลพวงที่ได้ผลพวงที่ได้กลับมาก็คือว่าเอ่อเขาก็สูงขึ้นสูงขึ้นอย่างที่เราเห็นเลยเหมือนกันนะคะคือ
ใช่ครับ
ค่ะ
ช่วงช่วงที่ทำเนี่ยก็เขาก็สูงขึ้นได้อย่างเห็นได้ชัดแล้วก็รวมทั้งเขาก็ทานได้มากขึ้น
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะ ก็เรียกว่าเอ่อเริ่มไปรักษากับอาจารย์ลดาวันตั้งแต่เมื่อไหร่คะน้องนินนี่
น่า น่าจะประมาณเราไปรักษาได้เกือบเกือบปีแล้วมั้งคะนะ
ปีหนึ่งค่ะ
ปีหนึ่งนะคะความสูงก่อนหน้านี้เท่าไหร่นะคะ
ได้เกือบปีแล้วเหมือนกัน ตอนนั้นน่าจะวิ่งอยู่สัก
ประมาณ
ร้อยสี
ร้อย ร้อย่สี่สิบอะไรอย่าง
สิบ
ร้อย
เงี้ย
ประมาณเนี้ยค่ะ
สี่สิบแล้วตอนนี้ล่ะคะ
ตอนนี้ประมาณร้อยห้าสิบกว่าๆแล้วค่ะ
โอ้โหสิบกว่าเซนเลยนะคะ
ค่ะเห็นชัดเห็นค่อนข้างชัด
กำลังขึ้นอย่างรวดเร็ว
ค่ะอืมเรียกว่าขึ้นมารวดเร็วเลยนะคะ
ค่ะ
คุณหมอคะต้องเรียนถามนิดนึง เพราะว่าท่านผู้ชมอาจจะสงสัยว่าโครงสร้างที่มันเสียสมดุลไปหรือว่ากระดูกสันหลังที่คดไป เมื่อค่อยๆ ปรับแล้วนะคะ มันมีความสัมพันธ์ยังไงคะกับความสูงที่เพิ่มขึ้น
อ๋อ
ค่ะ
อย่างนี้นะครับในกระดูกสันหลังของคนเราเนี่ย
ค่ะ
อ่ามันก็มันมีเป็นเป็นปล้องๆต่อเหมือนนิ้วมือเลยนะครับพอมันคดกล้ามเนื้อมันตึงการที่มันคดนั่นน่ะเกิดจากกล้ามเนื้อมันดึงรั้ง
ค่ะ
กระดูกไม่ได้คดเองกระดูกนี่ผมจะย้ำกับคนไข้อยู่เสมอว่ากระดูกของคนเรานั้นไม่สามารถจะเคลื่อนไหวหรืออยู่ด้วยตัวเองได้
ก็คือต้องมีกล้ามเนื้อยึด
มีกล้ามเนื้อเยื่อพังผืดเป็นตัวดึงเพราะฉะนั้นการที่กระดูกคดหมายว่าเยื่อพังผืดที่อยู่รอบกระดูกสันหลังกับกล้ามเนื้อมันดึงตึงมาก
เป็นตัวยึดอยู่นะคะ ค่ะ
อืมค่ะ
ทีนี้ตรงสองข้างกระดูกสันหลังเนี่ยคือประสาทอัตโนมัติที่ควบคุมกันตั้งแต่เอาตั้งแต่คอมานะครับการทำงานของไทรอยด์
อืม
ถ้าตรงคอตึงๆนะลงมาผมจะกล่าวถึงเฉพาะไอ้ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเรื่องความส่วนสูงเนี่ยนะครับ
ค่ะ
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 อพอลงมาตรงกลางหลังก็จะมีส่วนที่เกี่ยวข้องกับการย่อยอาหารการดูดซึมอาหารไปถึงการทำงานของตับในการนำอาหารไปใช้พอมันตึงมากเนี่ยสัญญาณประสาทพวกนี้ก็บกพร่องไปหมดสัญญาณประสาทที่จากตรงนี้บกพร่องทำให้ไทรอยด์ทำงานเกิน
อืม
เผาผลาญมากเด็กก็จะผอมไม่โตบางทีตรวจตรวจฮอร์โมนอาจจะไม่รู้สึกว่ามันสูงมากแหละครับ
ค่ะ
แต่ว่าการทำงานมันเร็วไปนะครับก็พอบกพร่องก็อาหารก็ไม่ย่อยน้ำย่อยออกมาไม่สมบูรณ์พอได้รับการปรับแก้ทุกอย่างก็กลับมาทำงานเป็นปกติขึ้นเขาก็ได้เติบโตเป็นปกติ
อ๋อ
เท่านั้นเองนะครับ
ค่ะ ซึ่งส่วนหนึ่งอาจจะมีส่วนแล้วอย่างพวก growth hormone ล่ะคะ อาจจะมีผลใช่ไหมคะ
เช่นเดียวกันตะกี้พูดถึงเรื่อง growth hormone ก็คือ
ค่ะ
growth hormone เนี่ยมันจะทำงานมันจะผลิตได้ดีก็จากต่อมใต้สมองใช่ไหมครับเสร็จแล้วถ้าคอเนี่ยมันเกร็งอยู่ตลอดมันบิด
ค
เลือดที่ไปเลี้ยงต่อมใต้สมองก็ไม่เต็มที่การผลิตโกรทฮอร์โมนก็ไม่เต็มที่
ค่ะ
เด็กก็ตัวเล็กแกรนนะครับนะ
ก็คือฮอร์โมนที่ทำให้
ทำให้เด็กโต
คนเราสูงนั่นเองนะคะชื่อว่า
ใช่ครับที่ทำให้สูงให้โตใช่
growth hormone นะคะค่ะก็คือหลายๆส่วนมันมี
มันประกอบกันหมดแหละครับ
ค่ะ
หลายส่วนนะ
เราว่าเรียกว่าเห็นชัดๆเลยนะคะเรื่องความสูงที่เพิ่มขึ้นนะคะ
ใช่ครับ อ่า
แล้วคุณแม่สังเกตเรื่องอื่นอีกไหมคะมี เรื่องเรียนเป็นยังไงคะตอนนี้
ของของคนนี้เนี่ยถ้าเรื่องอื่นไม่ค่อยชัดแต่เรื่องที่ความสูงเนี่ยของเขาเนี่ยจะชัด
ค่ะ ค่ะ ชัดเจนเลย
อ่าครับ
จะชัดเจนทีเดียวอย่างอย่างของคุณแม่เนี่ยมีอีกเรื่องหนึ่งที่ชัดเจนก็คือระบบการย่อยดีขึ้น
ค่ะ ค่ะ
ใช่ครับด้วยเหตุผลที่อธิบายเหมือนเมื่อกี้
คือ ค่ะคือหลังจากที่บอกเราคลอดลูกมาแล้วเนี่ยพอพอคลอดคนเล็กมาแล้วเนี่ยเรารู้สึกเลยว่าเรากินอะไรเราก็อิ่มอยู่นั่นน่ะไม่เหมือนกับร่างกายไม่ค่อยไม่ค่อย
อ่า
อื
ไม่ค่อยเผาผลาญนะคะ
ม
ครับอ่า
แต่พอ
ค่ะ
ใช่
หลังจากที่ไปปรับสมดุลแค่ไม่กี่ครั้งประมาณสักครั้งสองครั้งแรกเนี่ยเราจะเห็นอันนี้ชัดมากเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ที่เมื่อกี้คุณแม่ลืมบอกไปก็คือชัดมากระบบ
ค่ะ
อ่า
การย่อยหรืออะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ดีขึ้น
อืม
แล้วก็ท้องก็ไม่ผูกจากเดิมที่เคยผูกมาเยอะๆค่ะ
อ่า
ค่ะ
จริงๆต้องขอเติมตรงนี้นิดหนึ่งว่านี่ฮะการที่บอกว่า
ค่ะ
รู้สึกอิ่มอยู่ไม่ใช่มันไม่เผาผลาญนะมันไม่ย่อย
อ๋อ
<laughs> กระเพาะไม่เคลื่อนไหวเพราะว่าประสาทที่ทำหน้าที่ให้กระเพาะทำงานมันถูกบล็อกอยู่
ค่ะใช่ อ๋อ
และการท้องผูกอะไรต่างๆก็เกี่ยวกับประสาทอัตโนมัติที่มาจากข้างหลังนั่นเช่นเดียวกัน
อ๋
นะครับ
ค่ะก็คือเป็นส่วนที่มาควบคุมการเคลื่อนไหวของ
อ
ลำไส้นะฮะ
ทางเดินอาหารหมดเลยตั้งแต่กระเพาะอาหารจนถึงทางเดินอาหารทั้งหมดใช่ไหม
ทั้งห มดนะ
อ
คะตรงนี้ที่พื
ครับ
ม
อปรับโครงสร้างปั๊บตรงนี้มันก็กลับเข้ามาสู่สมดุล
สมดุล
นะคะค่ะ
ครับ
ค่ะ
ต้องเดี๋ยวเรียนถามคุณคุณหมอคุณหมอถาวรเพิ่มเติมนิดนึงนะคะก็เนื่องจากจากที่เห็นของคุณแม่แล้วก็น้องเนี่ยนะคะถ้าจะต้องไปพบคุณหมอทั่วๆไปนะคะโดยโดยปัจจุบันโดยสังคมปัจจุบันเนี่ยก็จะต้องไปหาคุณหมอหมอคุณหมอเด็กใช่ไหมคะที่เป็นอยู่นะคะ
ครับ อ่า อ่าใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วก็จะต้องไปหาคุณหมอเอ่อคุณแม่ปวดหลังใช่ไหมคะอาจจะไปกายภาพบำบัดหรือว่าคุณหมอกระดูกใช่ไหมคะ
ก็ต้องไป คุณหมอประสาทด้วยค่ะเพราะ
ใช่ครับ
อ่ะ
ว่ากลัวว่าเอ๊ะทำไมเหมือนไม่รู้มันอะไรนะเขาก็เรียก
ใช่ครับ
โอ้โหนี่เรียกว่าไปมาแล้วใช่ไหมคะอันนี้คือไปมาหมดแล้ว
ไปไปมาแล้วไปมาแล้วค่ะไปมาแล้วค่ะใช่
หมอทางเดินอาหารก็ไปแล้ว
หมอทางเดินอาหารไม่ได้ไปจะมีจะมีหลักๆเรื่อง
อ๋อค่ะ
ครับ
ปวดหลังเลยค่ะที่ไปมาแล้ว
อืม ค่ะแต่ว่าถ้าทิ้งไว้นานเนี่ยบางคนก็จะต้องไปหาคุณหมอทางเดินอาหารต่อด้วยนะคะ
ใช่
ครับ
แล้วก็ในฐานะเดี๋ยวเผอิญว่าคุณหมอถาวรเนี่ยมีประสบการณ์ที่เป็นผอ.โรงพยาบาลต่างจังหวัดมาก่อน
ครับ
นะคะต้องเรียนถามว่า ถ้าในกรณีอยู่ต่างจังหวัดแบบนี้นะคะผู้เชี่ยวชาญใช่ไหมคะในโรงพยาบาลที่ไม่ได้ใหญ่เยอะนะคะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มีจำนวนผู้เชี่ยวชาญเยอะนะคะ
ครับ ใช่ครับ อ่า
ตรงนี้เนี่ยคุณหมอถาวรคิดว่ามันจะเป็นประโยชน์ยังไงคะดุลยภาพบำบัดอันนี้ค่ะ
อืมจริงๆมันไม่ใช่เฉพาะต่างจังหวัดนะครับถึงแม้เราจะมีผู้เชี่ยวชาญเยอะ
ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าผู้เชี่ยวชาญนั้นไม่ได้เข้าใจร่างกายทั้งหมด
ค่ะ
ผมต้องเรียนเลยว่าคือการหลงทาง
ค่ะ ค่ะ
ใช้วิชาการ แบบหลงทางใช้ได้ไม่ครบนะครับก็
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ถ้าหากว่า อย่าง ถ้าคุณหมอทั้งหลาย
ค่ะ
มีพื้นฐานเรื่องดุลยภาพบำบัดเนี่ย
ค่ะ
มองปั๊บหนึ่งก็จะรู้เลยว่า มันสาเหตุมาจากความไม่สมดุลของโครงสร้าง
ค่ะ
แล้วก็แนะนำคนไข้ถ้ายิ่งมีทีมงานพยาบาลมีเจ้าหน้าที่ช่วยฝึกคนไข้บริหารร่างกายนะครับ
ค่ะ
จัดท่าทางให้ถูกต้อง จริงๆแล้ว ไม่จำเป็นต้องต้องใช้คำว่าไม่ต้องเป็นเป็นผู้เชี่ยวชาญที่จะต้องทำครบทุกอย่างด้วยซ้ำไป
ค่ะ ค่ะ
ขอให้รู้พื้นฐานของดุลยภาพบำบัด
ค่ะ
นะครับแล้วก็สามารถจัดทีมที่จะดูแล
ค่ะ
ให้
อืม
คนไข้ที่มาหาเนี่ย หายได้โดยที่ยาก็ไม่ต้องใช้
ใช่
ไม่ต้องเปลืองเงินเปลืองทองไม่ต้องไปรบกวนเวลาของคุณหมอผู้เชี่ยวชาญสาขาต่างๆอีกมากมายนะครับ
ค่ะเรียกว่าเป็นประโยชน์ของคนไข้เองใช่ไหมคะค่ะ
เป็นประโยชน์ของคนไข้เองครับเป็นประโยชน์ของประเทศชาติด้วย
ค่ะ
นะครับ
ประหยัดงบประมาณได้ใช่ไหมคะ
ประโยชน์ใช่ครับแล้วก็จริงๆแล้วผมก็ฝันมานานเต็มทีแล้วล่ะครับ
ค่ะ
<laughs> ที่จะอยากให้อย่างน้อยกระทรวงสาธารณสุขซึ่งดูแลโรงพยาบาลทั้ง ประเทศเนี่ยนะฮะได้หันมาใส่ใจในเรื่องเหล่านี้
ค่ะ
ถึงแม้จะ มีไม่กี่คนที่รับผิดชอบตรงนี้นะครับแต่รู้สึกว่า
ค่ะ
ยังไม่มี ใครสนใจอย่างจริงจังผ่านมาหลายยุคหลายสมัยนะครับ
ค่ะ เรียกว่าเอ่อคือตรงนี้เนี่ยมันสามารถจะไปประหยัดงบประมาณแผ่นดินได้มากเลยนะคะ
ถูกต้องครับ ประหยัดทั้งค่าใช้จ่ายของคนไข้เป็นรายบุคคลงบประมาณแผ่นดินทุกอย่างและที่สำคัญที่สุดก็คือ
ค่ะ
เขาเรียกว่า แก้ปัญหาอย่างถูกจุด
ค่ะ
คนไข้ก็ไม่ต้องเจ็บป่วยเรื้อรังเห็นไหมฮะปวดหลัง เจ็ดแปด ปีทรมานแค่ไหน
ดู
ทรมาน
คุณแม่หน้า
ล่ะครับ
มาก
คุณแม่นี่บ่งบอกเลยนะคะว่าแสดง
ใช่ไหมครับ
ทรมานมาก
ว่าตอนนั้นนี่คือปวดมากเลยใช่ไหมคะ
มากมากค่ะ
อ่า
ค่ะเรียกว่าหลายๆคนอาจจะไม่เข้าใจว่าการปวดหลังบางบางคนเป็นน้อยๆยังไม่เข้าใจนะคะแต่ถ้าคนที่เป็นมากๆเนี่ยจะรู้เลยว่า
ฮะ โอ้ ผลกระทบทั้งจิตใจทั้งร่างกายแล้ว
ทรมานต้องบอกทรมานมากใช่ค่ะ
ค่ะ
ทั้งในครอบครัวนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
เรื่องการทำงานอะไรต่างๆมันมันไปหมดอะครับ
ค่ะ เห็นเห็นได้ชัดเลยที่คุณแม่บอกว่ายังต้องไปพบคุณหมอด้านระบบด้านประสาทด้วยใช่ไหมคะด้านจิตเวชหรือว่าระบบประสาท
ก็คือไป เออหมายถึงว่า
ระบบ
คะ
ระบบประสาทว่าว่ามัน
ประสาทของหลัง
ค่ะ
มีการทับกระดูกทับเส้นอะไรไหม
ค่ะ
ใช่
เพราะว่าเราปวดมากอะค่ะปวดมากถึง
ครับใช่ครับ
ค่ะ
ขนาดบางทีมันร้าวมาถึงขาเราเดินไม่ได้เลยนะคะ
ค่ะ อืม
คือเป็นเยอะเยอะมาก
ค่ะ
แต่พอหลังจากที่อันเนี้ยคือรู้เลยว่า
ใช่ครับ
ใช้ชีวิตได้กลับมามีชีวิตที่เป็นปกติอะค่ะ
กลับมาเหมือน เรียกว่าคุณภาพชีวิตอันนี้สำคัญนะคะที่เราไม่สามารถหาด้วยเงินได้
ใช่ด้วย
ใช่
ค่ะ
นะคะไม่สามารถจะแลกมาด้วยเงินทองอะไรได้เลย
ครับ
ค่ะ
นะคะเพราะว่าเวลาที่เสียไปใช่ไหมคะค่ะ
ค่ะ
เอ่อแล้วหลังจากมา